สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพรนรินทร์บรรจงประเสริฐ ชื่อเล่นชื่อน้องเบลค่ะ วันนี้หนูจะมาพูดถึงทฤษฎีบิ๊กแบงค่ะ ทฤษฎีบิ๊กแบงคือทฤษฎีที่ได้รับการยอมรับมากที่สุด จากหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ ในการก่อกำเนิดเอกภพ หรือที่เราเรียกว่าจักรวาลของพวกเรานั่นเองค่ะ บูม วันนี้ น้องเบลจะพาทุกๆคนย้อนเวลากลับไปเมื่อ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านปีก่อนค่ะ ตอนนั้นยังไม่มีจักรวาลถือกำเนิดขึ้นเลย มีเพียงแค่จุดเล็กๆ ซึ่งเล็กยิ่งกว่าอะตอมเป็นพันล้านเท่าเลยค่ะ โอ้โห ขนาดแค่อะตอมน้องเบลยังรู้สึกว่ามันเล็กมากเลยนะคะ แต่แค่จุดเล็กๆนี้มันเล็กยิ่งกว่าอะตอมอีกค่ะ แต่จุดเล็กๆนี้เป็นจุดที่มีอุณหภูมิและความหนาแน่นสูงเป็นอนันต์เลยนะคะ แถมยังรวมแรงทั้งสี่แรงในธรรมชาติให้กลายเป็นหนึ่งเดียวด้วยค่ะ นั่นคือ หนึ่ง แรงโน้มถ่วง สอง แรงแม่เหล็กไฟฟ้า สาม แรงนิวเคลียร์เข้ม และ สี่ แรงนิวเคลียร์อ่อนค่ะ และเมื่อแรงทั้งสี่แรงนี้มารวมตัวเข้าด้วยกัน ก็จะเกิดการขยายตัว หรือที่เรียกว่าการระเบิดอย่างรวดเร็วและรุนแรง บูม และหลังจากการระเบิดเป็นจุดเริ่มต้นของเอกภพ สสาร และพลังงาน รวมถึงที่ว่าง และกาลเวลา แต่หลังจากเกิดทฤษฎีบิ๊กแบง ก็ยังไม่มีดาวเคราะห์ดวงไหนหรือดาวดวงไหนปรากฏขึ้นให้เห็นเลย จนเวลาผ่านไปนับพันล้านปี ดวงดาวและกาแล็กซี่จึงถือกำเนิดขึ้นจากกลุ่มแก๊สและฝุ่นผงค่ะ ถึงแม้ว่าทฤษฎีบิ๊กแบงคือทฤษฎีที่ได้รับการยอมรับและพูดถึงมากที่สุด แต่ก็ยังมีบางคำถามที่พวกเรายังไม่สามารถหาคำตอบได้ เกี่ยวกับการก่อกำเนิดเอกภพหรือจักรวาลของพวกเราค่ะ ถึงในจุดนี้น้องเบลจะตั้งใจเรียนและสืบค้นเรื่องดาราศาสตร์ต่อไปค่ะ และความรู้ทั้งหมดนี้คือความรู้ที่หนูได้มาจากซุ้มบิ๊กแบงทฤษฎีบิ๊กแบงตึกพิพิธภัณฑ์พระรามเก้า คลองห้า จังหวัดปทุมธานีค่ะ เพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ให้เพจ Facebook NSMThailand และกดติดตาม NSMThailand ทางช่อง YouTube ด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์และแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องเบล ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย